ມີຈັກລັງນະ? ບັກ ອີ່ຫຼີໄດ໋ ບັກດຳເວົ້າວ່າ 10 ລັງອີ່ຫຼີໄດ໋.
ເອີ ບັກໄກ່ເນາະ ໄກ່
ເປັດກໍ 20 ໂຕ.
ເປັດນະປະມານ 20 ປາກໍປະມານ 20 ແຫຼະ.
ປາກໍ 20 ໂລ. ພວກເຂົ້າປຸ້ນ 30 ໂລ ບໍ່ກິນເຂົ້າປຸ້ນ.
ໃສ່ຈອກມຶງນະເບີ.
ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ດຽວສ່ຳນີ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຄລິບໜ້າພໍ້ກັນໃໝ່. ຄລິບນີ້ຕັ້ງໃຈກິນກ່ອນ.
ສ່ຳນີ້ຈ້າພີ່ນ້ອງ.
ຖ່າຍຕໍ່ນີ້.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມາຮອດບ້ານນ້ອງຂອດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຫຼືວ່າບ້ານບ່າວຂອດແລ້ວ ມາກັບເຈ້.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີຄ່ະ ຄ່ະເອວ
ຄ່ະເອວ ຈັບແຂນກັນກັບອັນລູກໃພ້.
ມື້ນີ້ກໍມາຍິນດີເນາະ ງານວັນເກີດຂອງບ່າວຂອດ ຫຼືວ່ານ້ອງຂອດແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ມີຜູ້ສາວມາ ຜູ້ສາວໂຕບໍ່ຂອດ?
ບໍ່ແມ່ນເດ້ ເມຍເຂົາເດ້.
ເມຍເຂົາ.
ຕົວເອງນັ້ນແຫຼະ.
ນ້ອງຍອດພີ່ນ້ອງເອີຍ ນ້ອງຍອດບໍລິການໃຫ້ອ້າຍ.
ເອີ ບໍລິການ
ບໍລິການໃຫ້ອ້າຍ ອ້າຍມັນນັ່ງຖ້າເປົ່າເຄ້ກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອີ ໃນໃສ ໃນໃສຄູ່ໃຈ?
ຮະ?
ໃສຄູ່ໃຈ?
ຄູ່ໃຈ
ຄູ່ໃຈໂຕນະ
ບໍ່ມີເດ້.
ເອີຍ ຂີ້ຕົວະ ຂີ້ຕົວະ.
ເອົ້າ
ເອີ ໂທມາແລ້ວນະ ໂທມາ.
ບໍ່ມີ
ບໍ່ມີເລີຍບໍ່?
ບໍ່ມີ.
ເອີຍ ເອີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງເດີ. ໂອ້ຍ ໃສ່ແສງໜ້ອຍເດ. ດຽວຊິພາພີ່ນ້ອງໄປເບິ່ງຢູ່ເຮືອນຄົວກ່ອນ. ດຽວໄປເບິ່ງເຮືອນຄົວກ່ອນ.
ໂອ້ຍ ຢ່າເຮັດ.
ມາເຮືອນຄົວ
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ນ້ອງມູຊີ ເຂົານັດ
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ເຈຕູ ເຈົ້າເຮັດຫຍັງ? ເອີ ແມ່ນເນາະ
ແມ່ນ້ອງກິກ
ແມ່ນ້ອງກິກອະ ໃຊ່ນະ
ຄືກັນແທ້ເບາະ?
ຊາວບ້ານປ່າມາບໍ່?
ຊາວບ້ານປ່າມາ ຫາກະເມືອ.
ເອົ້າ ຄືເມືອ?
ເພິ່ນອັນນັ້ນມີງານເນາະ.
ເອີ
ມາຫຍິບຜ້າຫຍິບເສື້ອ.
ເອີ ໂຕໃດຄືຫຍິບມັນຊະ?
ບໍ່ໄດ້ຫຍິບຫຍັງ.
ຄືບໍ່ເມືອຊະ?
ບໍ່ເມືອ. ເອີ ບໍ່ໄດ້ຖ່າຍກິນເຄ້ກບໍ່ເມືອ. ຖ່າຍກິນປີ້ງເປັດກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເປັດບໍ່ປີ້ງບໍ່ໄດ້ເມືອເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້ ອາມາເປັນມື ໄອ້ນີ້ແມ່ຄົວມື້ນີ້ ແມ່ຄົວມືໂປບໍ່ເຈົ້າ? ເບິ່ງເດີ ມາເບິ່ງເດີພີ່ນ້ອງ.
ເຂົ້າມາຫາເມຍ.
ເຮົາມີຫຍັງກິນນີ້? ເຮັດຫຍັງອານີ້? ໂອ້
ບົວທາບີ
ຮີທາບົວ.
แม่นบ่ เว้าถืก เฮาบ่ผิดบ่อ่ะ
เอาแล้ว
บ่ผิด
บ่ผิดเนาะ
ไม่ผิดค่ะ
กำลังสิช่วยเขาเนาะ แม่ครัวทางนี้
ปลาพี่น้อง ปลากันเต็มที่ โอ้ย อันนี้น้ำจิ้มบ่นี่นั่น
โอ้ย ซิมเบิ่ง
อืม
มันอันโอนบ่
ก็ดีเลยค่ะ มันอันนี้ มันปิ้งเป็ดมันสิลุกวาบวาบ
แต่แซ่บนี่ปิ้งเนี่ย
พอแล้วเอ้ยนุช ยังสิค้างอยู่
ยังใส่อยู่บ่
แม่น
ยังแม่
คนถ่ายเข้าไป เดี๋ยวทุกคนใส่อันนั้นมาติด
มาแต่คุณเด้อนุช
แม่น มาเบิดมื้อเลยมื้อ
เออ
มันให้พาไปซื้อปลาซื้อหยังอยู่ปากซ่อง น้องก็ได้ ไปนอนสองมื้อ
เออ
หัวโดนกับไม้นะ
เออ
สองเทื่อแล้ว
<laughs> พุ่น พี่น้องมาแล้วพุ่น สามคันมาตามหลังกันมาแล้ว
ไปไปไป
ข้าวงามดีเนาะ
ข้าวงาม
ของใส่อยู่ขาวๆ อัน
เบิ่งดู แบบเขาอัน
ไปนั่นน่ะลูก
ใส่กันหลายๆ คนน่ะแม่นบ่
เม็ดก็บ่ได้ใหญ่นะเนาะ เม็ดก็บ่ได้ใหญ่
ค่ะ สโนเจ็ดบ่
ข้าวงานเหมือนกันเนาะ
ค่ะ สโนเจ็ดอันนี้นะ
สโนเจ็ดบ่
ของสละนะ
ตายอย่างไรเนี่ยมัน
อันนี้เอามาเอา
เอาไว้อยู่ ของโตก็มีบ่แหละ
เอาเลย มันได้มากเลย เออ ยังปีนขึ้นได้เนาะนี่ พอดีแหละ บัดเวลาพ่อแม่นอนหลับโตก็โทรหาผู้สาวอัน
4 โมง
ตอนนี้เด้ กำลัง
3 โมงครึ่ง
40 นาทีแล้ว ผูกแขนเท่าใดมื้อนี้ สิผูกแขนเท่าใด ผูกแขนน้องขอน
เต็งนี่
ฮะ
บ่บอก
เฮาบ่ผูก เฮาจะผูกคอ
เฮาบ่มีเงินผูกแขน เฮา
ผูกคอแล้ว ใช้บอกเขาจะมาแล้ว
โธ่
เฮ้ย ผู้เจ้าภาพซิละ
เจ้าภาพเลย
เปิดคลิป
นั่นก็เจ้าภาพไปนะ
แล้วบ่มีแต่เหือแต่ไข่เนาะ เฮ็ดเวียกมาเลย
ไม่ ล้างมือแล้วบ่จะไปเสยผมนะ เผ็ดเด้
แม่จะละล้างไม่จ่อย
เบิ่งอ่ะ
ยัง
ยังแดงอยู่พี่น้องเอ้ย
ย่อน้ำตะกี้ ลืมล้าง น้ำแกงล้างแล้วก็
เอาเลยนะ น้ำแข็งดิ พร้อมบ่น้ำแข็งนะ
พร้อมจวดจ้า
จวดเลยจอย เปิด
เปิดเลยแหละ
ตู้ก็มีพร้อมจวดอีก
เออ จวดซะ
บ่มี ผู้สาวบ้านใดสัน ผู้สาวเมียเขาเฒ่า ผัวกันนะ
ผัวกัน
โล
ว่า
เอ้า ไม่ใช่เหรอ
เปิดเป็นบ่บัดนี้
อันนั้นน่ะ ตัวไข่น่ะก็ขวดหนึ่ง
บ่ เราจะเขียนเปิดนะ
จะมึงจะใครกิน ใครกูไปกินมึงเด้อ
คนเดียวค่ะ
กินไม่ได้
กินคนเดียวค่ะ
โอ้ย
มา มานั่งไหม
น้ำมันน่ะเย็นเนาะก็แม่ โอ้ย ป้ามึงเห็นมันเบียร์ลงในนี่นะ
เออ เป็นไง เออ
นี่กูจอกแก้วให้กู
เย็นใส่จอกว่าเอาน้ำแข็งมาใส่จอก
เนาะ
เอาน้ำแข็งมาใส่จอก โอ้ย จับแน่ ที่ว่ามือ
ไปเหี่ยวมาล้างอยู่บ่
สะอาดอยู่ค่ะ
ไปเหี่ยวมาน่ะล้างอยู่บ่
ไปจับ
ล้างอยู่ค่ะ
จับเหี่ยวเยอะเลยนะเหี่ยว
บ่แล้ว ล้างเหี่ยวค่ะ
สะบัดจักเทื่อเมื่อกี้นี่ นั่งเหี่ยว
นั่งเหี่ยว
นั่งเหี่ยวสิบ่สั่งทางสายตาหน้าตัวเองบ่ ยอดมานั่งยอด บ่กินบ่
เอานั่งใกล้เจ๊ให้ดอก
นั่งใกล้เจ๊เพิ่นละ คันเบิดนำพอในกระเป๋าเพิ่นมีอยู่ เออ
ไก่ก็หายดอก เออ
โอ้ เสี่ยวเด้
บ่ บ่
บักเสี่ยวเด้นี่นะ
เอฟซีเพิ่นหลายเด้อ
เอฟซีเพิ่นหลายเนาะ
เออ ขาด อ่ะ โทรหาคุณแม่ไหม
เอฟซีเพิ่นหลาย
เออ
เริ่มยากเลยเนาะ
มา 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 มานั่งพี่
กระเป๋าเพิ่นมันก็ใส่ของแบรนด์เพิ่น
โอ้ย
กุชชี่
ธรรมดา อันนี้เพิ่นว่าไอ้ยังก็ไปแกล้งสิทธิ์ว่าด้วยเอฟซี
เออ
เดี๋ยว
ของแท้ค่ะ อ่ะ ประชัน ติดอยู่คุณแม่นะ
ฮะ คือเน็ตบ่มี
เน็ตเฮาบ่มี ทางเฮาบ่
อ่ะ คือเน็ตบ่มี โทร เดี๋ยวโทร
สามแม่ลูกพ่อลูกมาแล้ว บ่ลง <laughs> น้องมินนี่บ่ลงว่าซั่น
โอ้ย เป้าคือไม่ใช่
โอ้ มา มากินอันนี้
โอ้ย ของหมักเซาจ่อยเนาะ
อ่ะ
เอาให้น้องสาวหลาเนี่ย เผื่อเราจะคลอดลูกง่ายเนาะ
มาดิพี่น้อง
อ่ะ
คลอดง่ายอยู่แล้ว
เอ้ย
คลอดง่าย
เอ้ย
คันผู้นี้คันผู้
อากาศเนี่ย
เอานางของหวานเซียนเจ้ากินได้ผีเลยกินให้เบิ่งเนี่ย
ยัง บ่ได้กินได้นั่งซื่อๆนั่งพอเป็นพิธี
วะ กินให้เบิ่งเลยนะ ได้ไหม
ไป ปวดเด้อ
นี่
โอ้สั่งให้เบิดเลยวะ
ไอ้คอนมาพี่
เออ
เออไอ้ยอดมาพี่
ยอด
ตัวไหนลืมแล้ว
อ้าวตัวนั้นนะ
นะสิลืมเอ้ย
ยัง
เขาตอบมา
เสียงหัวบ่าวไก่อี คักเลยนะ
โอ้ย
อันนี้เราเดือดแทน
โอ้ย
มันสไตล์ของเราดอกนี่
ยัง มีแต่เฮานี่บ่นั่งนะ
เฮาแล้วมานั่งไหมนั่น
ยังไม่แล้วเวียก
จ้ะ
ห่วยจ้อย
อืม
จะกินแล้วจะเททิ้มมันน่ะ
กินสินะ
ป้าพี่โซสงสัยมันบ่ได้พอเลย
กินให้เบิ่งในผิววะ
กอดเปล่าแล้วเค้กดากดึกไม่รู้สิเปล่า
ยัง
อ่า
4 โมง
คือสัญญาณป่ะ
เอา3 โมง
อืม
4 โมงเอาว่า
คักคักสิ
โอเค4 โมง
เอ้ย มื้อแลงจะเตรียมตัวไว้เด้อเจ้าบ่ได้นอนแท้ๆ กินเบียร์ไปจอกหนึ่งแล้วนี่
โอ้ยจอเรียน
เอ้ย มื้อแลงจะ สิได้ออกกำลังกายอยู่
ออก
ออก
ยันปวดท้องมันยังดอก
ปวดท้องยัง
อ้าวบ่ต้องเงี้ย
เนาะ
ลืมมาจิมาบ้านลืมซื้อขนมให้เด็กน้อย
วานานัดบ่
น่ะเขาซื้อ
ดิ ร้านนะดิร้านนะ
เออชื่ออะไรเนี่ยร้านนะ
บ่มีบ่มี
บอกว่ามีขนมดอกนี่กระดำเนาะ
บ่มี
ถ่ายกินเค้ก
ก็เห็นยังไงควร
อืมเช็คกันละ
ถ่ายกินเค้ก
เรียกล่างนะ บักเออรีได้บักดำบอกว่า10ล่างรีได้
มาไก่ยังได้ยินเนาะไก่
อืม
เป็ดกระซาโต
อืม
เอามาหาเรา
เป็ดน่ะประมาณ20ปลาประมาณ20แหละ
ปลากระซาโล
อืม
พวกข้าวปุ้น30 โลบ่กินข้าวปุ้น
อาศัยจอกมึงเหรอเบ้อ
เอ้ยเขาพูดนะพี่
แล้วพี่น้องเดี๋ยวไอ้ซัมนี้เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าพอกันใหม่คลิปนี้ตั้งใจกินก่อน
จ้า ซ้ำนี้จ้าพี่น้อง ไปสิถ่ายต่อนี่
สำบายดี
บรรยากาศในงาน สบายดี เด็กๆมากินเค้กมาเนี่ย มาถ่ายกินเค้กมาเนี่ยเออได้กินเค้ก
หอยเองนะเจ๊
มาเด้อ
เจมาล่าบ่ เจ
โอ้
มาหรือบ่จ้า
มาไวๆแน่เจ้านั่น
ข้าเปล่าแล้ว
เขากินยังมาเกิดกินน้ำคำยังหยังแต่ว่าสิ
ป้าตั้งสื่อยัง
แตกยังแตก
ตั้งสื่ออำมาลาขอดบ่นี่
คำบนบ่
เนี่ย
บ่แม่น
ย่างปลา
ฉันตั้งกลุ่ม
ข้าวปลา
เอออำมาลาขอด
กลุ่มบ่
อืม
กลุ่ม โทษนะกลุ่มเดี๋ยวมันบ่แจ้ง
เจ๊เจ้าจะมาพะเจ๊
ไปอยู่ถ่ายคลิปแล้วพุ่นล่ะ
โอเคโอเคเจ๊ ไว้ๆเด้อคันท่านบักขอดเซ็ตจะไหนไหนเซ็ตลูกสาวจะได้
สาว
จ้ามันกินแล้วจ้า กินนำหลังก็ได้ดอก
เออ กินนำหลังก็ได้
ถ่ายคลิปแล้ว คลิปหยังพุ้นแล้วจ้า อย่าลืมนะคะ ฉันเป็นดารานะคะ ฉันต้องถ่ายหนังก่อนนะคะ ค่อยไปจ้า
โอเคจ้ะเจ๊
จ้า เดี๋ยวค่อยไปจ้ะ เดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวเจอกันจ้ะเจ๊ โอเค
น้ำซุป
กินโลด กินโลด